สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ สำหรับใครก็ตาม ที่รอ ตุ้มหวานใจกรรมกรนางฟ้าแสนสวยคนนั้นของ สิบจี จะออกมาเคลียร์ ไม่ต้องรอนะคะเธอลบโพสต์ไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะภาพแรกเนี่ยมีคนแคปแล้วให้ดิฉันเก็บเอาไว้ ตอนที่เขาแคปคือหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้นะคะ แต่ภาพที่ส่งมานานแล้ว ก็หวานใจกรรมกรโพสต์ลงในชุมชนว่า เดี๋ยวจะมาไลฟ์แล้วก็จบเคลียร์ทั้งหมดให้แต่ไม่รู้ว่าเวลาไหนนะยังฟิกเวลาไม่ได้แต่จะมาเคลียร์จะมาจบ เพราะอย่างที่ดิฉันบอกหวานใจเป็นคนกลางน้ำ หวานใจอยู่ตรงกลางรับฟังที่เดชแนนพูด ว่าสาวิตรี ฝากบอกว่าอย่างไร หวานใจรับฟังเดชแนน คำฝากบอกของสาวิตรีแล้วหวานใจก็เอาคำฝากบอกนี้ไปเล่าให้สิบจี กับหนูนาฟัง แต่ความมันปรากฏว่า ต้นน้ำบอกว่าเขาพูดแค่นี้ แต่ปลายน้ำบอกว่า หวานใจกรรมกรพูดแบบนี้ สิ่งที่มันแตกต่างเหลือเกินเลยก็คือหนึ่งไอ้เรื่อง หางตาก็ไม่แลกับ ให้เวลาไปคุมประพฤติหรือ เอ่อเปลี่ยนนิสัยใหม่เปลี่ยนสันดานใหม่เปลี่ยนความประพฤติใหม่ แล้วอาจจะพิจารณา กลับมาคืนดีกัน ซึ่งตรงนี้เดชแนนต้นน้ำบอกไม่มี แต่หนูนาสิบจีปลายน้ำบอกมีหวานใจพูดอย่างนี้ ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่คนกลางแล้วล่ะว่าที่จะต้องออกมาบอกว่าฉันได้ยินมาอย่างไรแล้วฉันไปพูดอย่างไร หวานใจกรรมกร โพสต์เอาไว้ว่าจะเคลียร์แต่ปรากฏว่าก่อนที่ฉันจะทำคลิปนี้กลับเข้าไปดูโพสต์นั้นอีกทีหนึ่งอ่านให้แน่ใจหายไปแล้วค่ะ หายไปแล้วแต่มีไลฟ์ของหนูนาแทนไปฟังกันค่ะ
เป็นอย่างนี้อย่างนี้ หลายคนขนาดหวานใจเมื่อคืน เมื่อคืนนี้เอาจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องหวานใจนิดหนึ่ง เมื่อคืนอ่ะตีหนึ่งของพี่อ่ะหวานใจก็น้องก็ทักมา บอกเป็นห่วงพี่นะสงสงสาร อืมพี่ไม่ผิดหรอกอ่ายังไงเดี๋ยวน้องจะขึ้นพูด น้องจะเคลียร์ทุกอย่างโทษทีนะ โทษทีนะคะน้องจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันจบพี่หนู อ่า น้องก็พิมพ์พิมพ์มา น้องก็เป็นห่วงความรู้สึกพี่หนูนา เพราะว่าน้องหวานใจนี่ก็เป็นห่วงความรู้สึกพี่หนูนาว่า สงสารนะพี่ไม่ผิดหรอกแล้วทีนี้ก็อ่าหนูจะขึ้นพูดด้วยตัวเองทุกอย่างมันจะมาจบลงที่หนูพี่หนูนาก็ด้วยความว่าเราตีสองแล้วเราตีสองก็ไม่อยากจะรบกวนเพราะว่าอ่าเป็นเวลานอนของสามีเนาะถ้าเราขึ้นลุกขึ้นมาพูดมันก็จะแบบว่ามันก็จะแบบว่าเดี๋ยวสามีจะตื่นมาถามว่าเธอเป็นอะไรทำไมเธอต้องมาพูดในในเวลานี้แล้วพี่ก็เลยอ่าเขียนต่อไปในในตีสองของพี่ว่าไม่ต้องห่วงพี่หรอกห่วงตัวเองนั่นแหละเพราะว่าอ่าไปเที่ยวก็ไปเที่ยวให้สนุกนะอืมให้ตัวเองสบายใจถ้าหวานใจสบายใจพี่ก็ไม่มีอะไรเพราะพี่ไม่มีวิตกไม่มีกังวลไม่มีเครียดไม่มีซีเรียสเพราะว่าสิ่งที่พี่พูดออกไปมันคือความจริงหวานใจก็หนูก็เป็นห่วงพี่ทุกอย่างหนูจะจบลงที่หนูหนูจะขึ้นพูดอ่าก็เลยเออพี่หนูนาก็เลยไม่ได้ติดต่อกับน้องอีกเพราะน้องก็รู้ว่ามันเป็นตี <coughs> มันเป็นตีสองของเมืองไทย แล้วทีนี้เมื่อเช้าพี่หนูนาก็ตื่นแต่เช้าหนึ่งนิดนึงเพราะว่าตื่นตอนหกโมงเช้าเนาะเพราะว่าเราเป็นหวัดแล้วเรานอนดีตื่นหกโมงเช้าตอนนี้ก็สองโมงเช้าก็ได้คุยได้โทรไปคุยกับหวานใจได้ได้คุยกันก็พี่หนูนาก็บอกว่าหวานใจ พี่น่ะเป็นห่วงเธอนะอ่าพี่เข้าใจความรู้สึกของหวานใจนะตอนนี้ หวานใจก็บอกว่าหนูก็ไม่มีอะไรนะพี่หนูก็หลั่นล้าอยู่หนูก็ห่วงแต่พี่นั่นแหละเออแล้วทีนี้พี่ก็เลยพูดกับน้องหวานใจว่า จริงๆแล้วพี่ไม่อยากให้หวานใจขึ้น จริงๆพี่ไม่อยากให้หวานใจขึ้นพูดเพราะว่าอะไรเพราะว่ายิ่งพูดมันก็ยิ่งจะเตลิดไปกันใหญ่เพราะมันไม่มีวันที่จะสิ้นสุดพี่จะจบในไลฟ์ของพี่เองพี่จะพูดในไลฟ์ของพี่วันนี้พี่ก็บอกว่าหวานใจถ้าเป็นไปได้พี่ไม่อยากให้ขึ้นไลฟ์หรอกไม่ต้องขึ้นเพราะยิ่งขึ้นมันก็ยิ่งจะต่อคอนเทนต์มันก็จะไม่จบไม่สิ้นเพราะความจริงมันก็คือความจริงแล้วถ้าเป็นตัวหวานใจขึ้นมาพูดเอง มันก็จะเอาแต่ความจริงที่หวานใจหนึ่งมีความรู้สึกสอง อะไรที่ได้ยินได้ได้พูดได้ได้รู้ได้อะไรนั่นมันก็จะออกมาออกมาหมดจริงไหมคะทุกคนสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ <coughs> มันก็จะหลั่งไหลออกมาทีนี้ผลกระทบก็คือไม่มีทางที่จะจบง่ายๆเพราะฉะนั้นเป็นไปได้น้องก็อย่าขึ้นไลฟ์เลยเดี๋ยวพี่จะพูดให้มันจบในไลฟ์ของพี่พี่จะไม่ด่าใครพี่จะไม่สาปแช่งใครเพราะว่า คนเราอ่ะพูดความจริงอ่ะพี่ก็พูดความจริงพี่ไม่ได้เพราะพี่ก็ไปรับฟังน้องมาอย่างนั้นแต่ถามว่าทำไมเมื่อวานพี่ถึงขึ้นได้ขึ้นพูดก็มันมีเหตุและผลก็เรียบเรียงให้น้องมันฟังเหมือนอย่างที่อธิบายเมื่อวานว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อืมนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่าหวานใจก็บอกว่าขอบคุณค่ะพี่อ่าเพราะว่าถ้าเราหยุดได้เราก็หยุดแต่ ถ้าถ้าหวานใจขึ้นอ่ะมันจะหนักไปข้างหน้า เพราะทุกอย่างที่มันอยู่อัดอั้นอยู่ในใจเหมือนกับเวลาน้องอยากได้กำลังใจเหมือนกับน้องเนี่ยอยากจะพูดอยากจะอะไรระบายให้เราฟังในความรู้สึกที่มันมันเกิดขึ้นอ่ะมันก็จะออกมาออกมาในรูปแบบนี้เพราะฉะนั้นยิ่งได้ขึ้นพูดเนี่ยยิ่งยิ่งจะออกมาเยอะเยอะกว่าเก่าไม่มันไม่มีทางหรอกที่จะซอฟลงเพราะว่าตอนนี้มันกำลังร้อนอ่าในตัวหวานใจอ่ะกำลังร้อนแล้วก็อยากจะเคลียร์ใช่ไหมอ่าทุกคนทีนี้น้องก็บอกว่าอืมหลายคนก็บอกว่าไม่ให้ขึ้นพูดแต่หนูก็บอกว่าหนูจะขึ้นทุกคนก็เป็นห่วงหนูนั่นแหละ อ่าความรู้สึกของหนูแต่สิ่งที่สิ่งที่พี่พูดพี่ก็ได้ยินมาจากน้องจริงๆคำพูดแบบนี้มันไม่ใช่ว่าพี่มานั่งโกหกใส่ร้ายใครก็พูดกับน้องน้องก็เข้าใจน้องก็ซักผ้าหลั่นล้าไม่ได้ไม่ไม่ได้ซีเรียสเครียดเศร้าว่าโอ๊ยเจอหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นห่วงความรู้สึกของหวานใจเนี่ยคือห่วงพี่หนูนาห่วงหนึ่งห่วงความรู้สึกเป็นห่วงว่าจะคิดมากจะซีเรียสเพราะพี่ไม่ผิดเลยก็หนูพูดให้พี่ฟังจริงๆนะพี่หนูพูดให้พี่ฟังจริงๆหนูก็เป็นห่วงความรู้สึกพี่แล้วพี่ต้องมาโดนด่า พี่ต้องมาโดนสาปแช่งพี่ต้องมาโดนด่าถึงโคตรถึงอ่าทั้งอ่าอ่าทั้งตระกูลอะไรเงี้ยพ่อหนูพี่ก็เลยบอกว่าพี่ไม่ได้รับอ่ะพี่ไม่รู้อ่ะเพราะไม่รู้ว่าใครไม่รู้สาปแช่งใครไม่รู้ว่าโยนให้ใครในเมื่อเราไม่รับในเมื่อเราไม่เอาเราก็เอาไว้ตรงนั้นแหละอ่ะใครที่พูดใครที่นี่เราก็ให้อยู่กับเขานั่นแหละพี่ก็พูดอย่างนี้พี่ไม่ได้ซีเรียสหรอกเออพี่ไม่ได้ซีเรียสคุณเทนมอร์เกนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะพี่ไม่ได้ซีเรียสหรอกพี่ก็ว่าอย่างนี้น้องมันก็หนูก็สบายใจขึ้นถ้าพี่สบายใจอืมเพราะว่าหนูเห็นแล้วหนูเป็นห่วงหนูคิดมากก็เลยบอกน้องว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าพี่ไม่ได้ซีเรียสหนึ่งถ้าพี่เครียด พี่แม่ตัวเล็กตัวน้อยสวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะถ้าพี่ซีเรียสถ้าพี่เครียดพี่จะขึ้นไลฟ์ไม่ได้ถ้าพี่สติแตกสติหลุดถ้าพี่ไปรับอารมณ์รองรับอารมณ์ที่เอ่อไอเนี่ยพี่จะขึ้นไลฟ์ไม่ได้แต่ถ้าตราบใดที่พี่ลันล้าอยู่เนี่ยถ้าพี่นี่อยู่น้องไม่ต้องห่วงพี่อืมน้องไม่ต้องห่วงพี่
ฟังกันแล้วเข้าใจว่าอย่างไรคะ คือหนูนากับหวานใจกรรมกรติดต่อกันคุยกันหนูนาเป็นห่วงหวานใจหวานใจเป็นห่วงหนูนาแล้วก็หนูนาก็ได้ย้ำยืนยันว่าในสิ่งที่หนูนาพูดไปนั้นเป็นสิ่งที่หวานใจ เล่าให้ฟังแบบนั้นจริงๆนั่นก็คือว่า หวานใจยืนยันว่าอยู่ข้างหนูนากับสิบจีในสิ่งที่ตัวเองพูดกับหนูนากับสิบจีนั้นเป็นเรื่องจริง และหนูนาก็บอกกับหวานใจว่าไม่ต้องขึ้นหรอกเดี๋ยวพี่จัดการให้เอง หวานใจก็เชื่อหนูนาลบโพสต์ออก นั่นแปลว่า เราต้องเชื่อในสิ่งที่หนูนาพูดว่าเป็นคำพูดของหวานใจจริงๆ ดิฉันบอกแล้วว่าเรื่องนี้นะคะ หวานใจ จะออกมาพูดหรือไม่ออกมาพูด ผลเสียมันตกอยู่ที่หวานใจ แล้วถ้าหวานใจออกมาพูดไม่ว่าจะพูดไปทางใดทางหนึ่งผลเสียก็ตกอยู่ที่หวานใจ วันนี้หวานใจไม่ออกมาพูดยกให้หนูนาเป็น กระบอกเสียงแทน ตามที่หนูนาเล่านะคะ ตามที่หนูนาเล่าเป๊ะเลยว่าเขาคุยกันเขาเป็นห่วงเป็นใยกันไม่ต้องเคลียร์นะเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้แล้วก็จบในในในนี้ของพี่ นั่นก็คือหวานใจออกมายืนยันว่าสิ่งที่หวานใจ พูดกับหนูนาและสิบจีเป็นตามที่สิบจีกับหนูนาขยายความออกมาเอามาพูดในที่สาธารณะ แต่อย่าลืมว่านะคะหวานใจเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง ความลาวนนินทากันน่ะมันมีแค่สองคนมานินทากันไม่ได้หรอกค่ะมันต้องมีคนที่สาม หวานใจอยู่ตรงกลางตรงนี้ วันนี้หวานใจไปเคลียร์ประเด็นให้ปลายน้ำว่าที่ปลายน้ำพูดเธอถูกต้องแล้ว หวานใจยังมีต้นน้ำนะคะ หวานใจยังต้องเคลียร์กับเดชาแนลซึ่งเป็นน้องชายหวานใจและเมื่อคืนนี้ออกมาปกป้องหวานใจสุดลิ่มทิ่มประตู แต่วันนี้หวานใจเลือกจะไม่พูดไม่เคลียร์ให้เดชาแนลว่าฉันได้ยินอะไรจากเดชาแนล แต่ไปเคลียร์ให้ สิบจี กับหนูนาว่าฉันพูดกับ สิบจี กับหนูนาอย่างนี้จริงๆ ดิฉันบอกไปแล้วไงคะไม่ว่าจะเลือกข้างไหนหวานใจจะต้อง ได้อย่างเสียอย่าง วันนี้หวานใจ ได้หัวใจของหนูนากับ สิบจี ไปแล้วอาจจะได้หัวใจของ ไอไหลไปด้วยเพราะไอไหลก็ขึ้นมาเชียร์หวานใจรัวๆรัวๆเพราะว่าหวานใจไปกราบตาชาญยายสมควร ใครไปกราบตาชาญยายสมควรจะเป็นคนดีในสายตาของไอไหล เหมือนอนามัยนั่นไง แต่หวานใจจะเป็นเหมือนอนามัยไหม ไปกราบเอาภาพแล้วก็ถีบหัวส่งหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆ หวานใจไม่มีความกล้าจะออกมาพูดด้วยตัวเอง เดชแนลถูกด่าถูกถล่ม ทุ่มตัวผู้พี่หวานใจตัวดิฉันเองดิฉันก็บอกว่าเชื่อในตัวคุณหวานใจ ว่าคุณหวานใจเป็นนางฟ้าของ สิบจี ไม่น่าจะทำอย่างนั้น แต่วันนี้คุณหวานใจ ถีบหัวเดชแนล ไม่มาการันตี แทนที่จะรับเอง ว่าฉันได้ฟังมาจากเดชแนลอย่างที่เดชแนลพูด แล้วฉันก็ไปพูดเกินเลย อย่างที่หนูนาพูดเพราะฉะนั้นความผิดมันอยู่ที่ฉัน ฉันรับฟังมาแล้วฉันมีความทุกข์มีความ ไม่นั่นไม่นี่ฉันก็เลยพูดออกไปเกินกว่าที่ได้รับฟัง หวานใจกรรมกรไม่มีความกล้าจะมารับตรงนี้ค่ะ หรือไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะมาบอกว่าเดชนั้นโกหกเธอบอกกับฉันอย่างนี้จริงๆตามที่ฉันเล่าให้หนูนา เป็นคนก่อเรื่องเพราะว่า พอไปรับฟังอะไรมาก็เอาไปพูดกับอีกคนหนึ่งเอาไประบาย แล้วระบายจนเกินเลยจนกลายเป็นเรื่องเป็นราว ตอนนี้ไปฟังหนูนาถ้าหนูนาไม่ออกมาพูดนะคะเรื่องนี้มันจะหยุดอยู่แค่นี้เลยหยุดเลย แต่หนูนาเอาเรื่องที่หวานใจมาระบายความทุกข์ ออกมาพูด แล้วทำให้เดชแนลกับสาวิตรีเสียหาย เพราะฉะนั้นเดชแนลสาวิตรีและดิฉัน ซึ่ง อยู่ฝ่ายวิเคราะห์ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นฐานะแม่นอกไส้หรือไม่ถ้าเห็นอะไรอย่างนี้ดิฉันก็จะหยิบมาวิเคราะห์อย่างที่หยิบมาวิเคราะห์ว่า เรื่องนี้มันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งโกหก ทุกคนจะพูดความจริงทั้งหมดไม่ได้ แล้วดิฉันก็วิเคราะห์ตรงไปตรงมาว่าไม่ว่าจะออกหัวออกก้อยคนที่จะเจ็บหนัก คือหวานใจกรรมกร แต่อาจจะเจ็บน้อยกว่าถ้าออกมาพูดความจริงแล้วก็บอกว่า ฉันฟัง มาตามที่เดชแนนพูดนั่นแหละ แต่เวลาฉันไปพูด ฉันก็พูดเกินไปตามที่หนูนากับสิบจีพูดนั่นแหละ ความผิดมันอยู่ที่ฉันมันอยู่ที่อารมณ์โกรธอารมณ์เสียใจความขุ่นเคืองของฉันทำให้ฉันพูดไปอย่างนั้น ทุกคนเข้าใจได้ค่ะ เพราะมี เอฟ ซี บางคนอย่างแป๊กเดียพยายามจะบอกว่า หวานใจกรรมกรก็มีสิทธิ์ที่จะตีความ มันได้ค่ะ ได้ถ้าตีความในลักษณะที่ว่าไปบอกกับเขาว่า ดูซิพี่ทำเพื่อลูกเขาพี่ทำเพื่อเขาพี่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พี่ไปทำบุญให้ลูกเขาเนี่ย แค่นี้ ยังไม่อยากมาพบพี่ ราวกับเกลียดพี่เหมือนหางตาก็ไม่อยากจะเหลือบแลพี่ ถ้าเป็นอุปมาอุปไมยแล้วเป็นคำเปรียบเทียบได้ค่ะเราเข้าใจว่าคุณพูดเพราะคุณรู้สึกว่านี่เกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้เข้าใจได้นะคะ แต่การไปพูดทำนองว่าสาวิตรีพูดแบบนี้ อันนี้เป็นเรื่องตอแหลเป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องไม่ควรพูดแต่คุณจะรู้สึกได้ มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกเพราะเป็นความรู้สึกของคุณแต่คุณต้องพูดให้ชัดเจนว่าเป็นความรู้สึกของคุณไม่ใช่สิ่งที่สาวิตรีพูด เพราะฉะนั้นงานนี้หวานใจกรรมกร เสียเยอะค่ะ เสียผู้ใหญ่ ความเป็นนางฟ้าในสายตาของ เอฟ ซี บางคนที่ยังบอกว่าพี่ตุ้มเป็นคนดีการออกมา คือผุบผุบโผล่โผล่อย่างนี้แล้วไม่กล้าออกมา พูดอะไรด้วยปากตัวเอง ความเป็นนางฟ้าของคุณมันหายไปแล้วค่ะเหลือแต่ความเป็นนางตอแหล นางอิจฉา มันกลายเป็นว่าคุณไปก่อเรื่องให้ทุกคนมารุมสาวิตรี ในขณะที่น้องชายที่รักคุณสุดหัวใจซื่อสัตย์กับคุณอย่างเดชาแนน ถูกด่าถูกตบหน้า หวานใจกรรมกรในสิ่งที่ทำครั้งนี้เหมือนกับเอาตีนเหยียบหัวใจเดชาแนน ตามใจนะคะหวานใจกรรมกรคุณเลือก แต่คุณก็เคยพูดแล้วว่าคุณเลือก สิบจี คุณเลือกหนูนาคุณเคยพูดมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้คุณจะเลือกอีกครั้งหนึ่งไม่แปลกหรอกค่ะเพียงแต่ ทุเรศใจที่คุณไม่มีความกล้าหาญจะออกมาพูดเองตรงๆว่าฉันเลือก สิบจี ฉันเลือกหนูนาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่คุณไม่ออกมาเคลียร์ให้น้องชายที่รักคุณมาก เขาทุ่มสุดตัวเมื่อคืนนี้ แต่คุณ กับเอาตีนกระทืบหัวใจเขา ยังมีความเป็นคนอยู่ไหมคะหวานใจกรรมกร